สวัสดีพี่น้องครับเซียงเพ้วเมืองสกลนครครับบรรยากาศตอนนี้ครับเราอยู่ที่เขียงเนื้อเจ๊แขกครับผม
สวัสดีจ้า
สบายดีเซียว
สวัสดีจ้า
ตอนนี้ตี 3 ครึ่งโดยประมาณพี่น้องครับ เดินทางกลับมาจากอำเภอบ้านผือ ครัวล้านลาอุดรธานีครับ แวะมาหาเซียวก่อนหอดบ้าน นะบรรยากาศของเขียงเนื้อพี่น้องครับผม อัน เป็นอะไรเซียว สบายดีป่ะเฮ้ย
จ้าสำบายดี
มึงบอกมวนเลยอีฮาเนี่ย มึงลองด่ากูตั้งเทือดูเอาเซียวกูขอเถอะมึงลองด่ากูดูมึงสิด่ากูแบบไหนเอา
ปล่อยคนบ่เป็นเด้ล่ะ
เพราะเขาโดนเป็นตี
ปล่อยคนบ่เป็นเด้มันบ่ม่วนแหม
โอ้มามวน
แม่น
โอ้อีผาก
ห่างเอ้ย
นี่ <laughs> ผมว่าอีห่านี่เก็บกดพี่น้องครับผม มึงเก็บกดบ่เซียว
เอาเว้าดิอย่าปาก
ฮะ
บ่
เดี๋ยวสิพาอาจารย์ป่องกันมาได้นี่
จ้า
ได้เวลาแล้วเพราะว่าอาจารย์ป่องอยู่ นะฮะเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องครับผมนะฮะติดภารกิจหลายแล้วเกี่ยวเขาจนแล้วจนเมียนรถได้พี่น้องนะก็เลยจะได้ลงไปหับเล่านะครับผมอาจารย์ป่องมาจะให้ในนอเซียวเนาะ
จ้า
พอมีคนเห็ดได้อยู่ได้กินสู้กินนะฮะสุดยอดนะครับพี่น้องครับผม
คิดฮอดหลายติ
มีโอกาสมาทั้ง พี่น้องมาทั้ง หนองแว้งก็อำเภอสพแว้งเนาะทั้งดอนเขืองพี่น้องครับเส้นพังโคนไปสว่างดินครับแยกดอนเขืองนะพี่น้องเนื้อข้างๆลงสีนะครับแวะหาเจแขกได้นะครับกับเนื้อเฮ้าราคาเท่าไหร่ก็เซียว
320จ้า
320กันเอง340ได้นะครับพี่น้องครับผมนะฮะ พี่น้องครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะฮะ ให้เซียวซอยสู้กินนะพี่น้องนี่ นะครับซอยเนี่ยเซียวเดี๋ยวซื้อมากินบ้านเฮ้ย เพราะว่า เฮากินดิบบ่ถนัดถามว่ากินได้บ่ก็กินได้อยู่แต่ว่ามันบ่ถนัดนะครับบ่แจบใจเมื่อน่ะพี่อิฐพลังสอนถามซะไปบ่กินดิบบ่มันก็กินได้อยู่อ้ายแต่ว่ามันบ่แจบใจแหมแนวผมบ่กินดิบมาแต่ใดพี่น้องแต่ว่าก้อยฟักนี่ฟักนี่กินได้อยู่ครับพี่น้องครับอย่าว่าทำตีเป็นได้พี่น้องเด้อนะครับพองานบ่พากินมาแต่ใดครับ เฮ็ดแก้วได้บ่เซียว
แจ่วบ่
มึงอย่าหายกูเด้
บ่หายจักเทื่อ
นะครับพี่น้องครับมีเนื้อส่งเนื้อเศษพี่น้องกับผมแก้วมีบีพร้อมโอ้ยนะฮะ ซื้อเนื้อแถมบีบ่
อือฮึ
หรือบ่แถม
ถึงเทื่อ
<laughs> เอาบักฮาอีห่ามึงเอาบักแตงมาอย่างนี้ผัวบ่ยุ่งมึงใส่บักแตงซะบ่ ฮะ
แค่รถพุ่นแล้ว
ถือแค่รถ
แค่รถ
ปาดพี่น้องครับ ผัวบ่อยู่เลยเอาบักแตงแทนเนาะอีผากเอ้ยอย่าไปเฮ็ดแก้วนะเซียว อันนี้เนื้อเศษครับพี่น้องครับผม
ตุ่มไม่ตุ่ม
นะครับ เนื้อต้มหน่อยเนาะถุงจักบาทนี่ให้เพื่อพี่น้องมาทำ
ถึงโลละ120 150
ถุงละ120 บาทเป็นเนื้อต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้องเด้อนะครับไปแม่เซียวไปแม่
อืม
นี่หอดซีนแห้งน้ำหนังงัวก็มีพี่น้องครับผมหนังเข้ม นะครับหนังเข้มหนังงัว นะฮะโอ้โห นะครับ นี่แหละพี่น้องครับเนื้อเอาเจาะเนี่ยเซียวเฮ็ดให้นะครับเสือไปลวกอยู่บ้าน นะฮะ บรรยากาศผ่านไปมากกับแวะหาเซียวพี่น้องเอ้ยนะครับเนื้องามๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คัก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 มึงก็บ่ซอยตับกับกูเนี่ยล่ะ อีเฒ่า
แพง
เฮ้อบ่เอาเด้อบ่เอานี่กูยังบ่ได้กูยังบ่แดกแขวกูบ่ดี
แพง
แขวบ่ดี
บ่ได้เอาให้
เฮ้อ
บ่ได้เอาให้
ให้เบิ่งซื่อๆติ
โซ่ซื่อ
มึงบอกคือหมาแถวบ้านเนี่ย ซอยตับกับกูน้ำแน่นี่มันจะกึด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 นี่
บ่ บ่
มึงบ่จักแถมเนี่ยเสียวมึงนี่แถมบ่ได้อีห่ามึงนี่
บ่
โอ้ยอีสาวพรเอ้ย นะมาดูเสี่ยวครับเอาถุงมาเสี่ยว แกขมๆน้ำหมอเด้อ บรรยากาศมาอย่างสพี่น้องครับผ่านไปบ้านสนีนะฮะ
ผมก็เห็นแต่ดีปานนี้นั่นแหล้ว
ข้างหน้าตรงไปคืออำเภอสว่างแดนดินนะครับพี่น้องครับ นะฮะโอ้ซอยในหนึ่งครับผมเงินนี้มาผู้เดียวครับพี่น้อง นะผู้จัดการเล่าติดภารกิจครับ เราบอกมานำผมเดินทางมาแต่อำเภอบ้านผืออุดรธานีนะครับไปทางบ้านค่ำบงว่างบงพุละพี่น้องค่ำบงพุละนะครับไปยำไอ้ไส้เฮ้านะครับพี่ชาวลิตเกื้อจรุนนะครับแชมป์โลกเจ็ตสกีรุ่น 1,800 ซีซีนะฮะไปยามอายามไส้ จากเนี่ยบ่ไปครับบ่ไกลได้เลยเซียวจากบ้านเฮ้า
เท่าใด
150 กิโลไปกลับ300
บ่ไกลดอกเนาะ153 โลเนาะ
แม่นเอามึงยอมผมสมเซียวมันคือขาวสันหมอ
ใส่เอาย้อมสีขาวเนาะให้ไล่บ่รู้จักบ่
เฮ้ย อีห่านี่เขาก็เกิดว่านะมาเท่าสบาดนี่
ให้ไล่เนาะ
หื
ห่วย50แล้วเนาะเอาหยังสั่น
บ่แม่นให้เลยว่าให้ไก่มึงก็ไปล้างกูเด้อพักกันเด้อมึงอย่ามาไกลเด้อกูเตะแตดฟงเด้อ
ว่า นี่แล้วยังบ่เฮ็ดให้กิน
นะครับพี่น้องครับว่าภาษาชาวบ้านภาษาบ้านๆบอกกับเซียว นะครับพี่น้องครับโอ้โหนะครับผม มึงเอาเงี้ยวล่างตีมึงก็นั่งลงทีกับเงี้ยวจอกลงคนนี้เมื่อกี้นี่เฮ้ย
เป็นผู้หูดีหลาย
เอา
เห็นบ่น้ำงามๆนี่
เนี่ยอีห่านี่ น้ำอยู่นี่หมามันเลี้ยแล้ว
บ่เฮาก็ไปตักมาหมาสิเลียอยู่ไส
มึง อีเตี๋ย
แต่คนเนี่ยสิเลีย
มึงจะตัวกูได้
บ่ตัวดอกต้มโลด
มึงจะเตะแตกมึงฟงเด้ จังสิละพี่น้องครับผมบอกว่ากับเซียวบอกมันมวนเซียวถ้าถามตัวนี้เฮ้ยตั้งแต่เข้าคบกันมานี่หมอ40 ปีนี่เฮ้ยเขาเคยบอกมวนกับตัวบ่
บ่
บอกแบบได้หมอ ภาษาพอคุณเล่นบ่
แม่น
จังสิละเขาจะว่าเซียวกันพี่น้องครับ เห็นกันเพื่อน
เจ้า
คุณทัศนีศรีสมยาคุณแขกสบายดีไหมครับถ้ามองสีอีหามันไข่กันตัวพี่น้องเขา
เจ้าครบแล้ว
<laughs> นะฮะซอยตามกูน้ำแหน่อีหมออียังเกิดเขาเอิญเนี่ย
บ่
กูดีเชื่อหรอกอีสัตว์ ห่วย มีดในมือมึงนะกูจะช่วยเอานี่
FC ว่าข้อยสิบอกบักเพวมาด่ามึงว่าเออข้อยสิบอกบักเพวมาด่าเจ้าว่าซั่น FC ว่า
FC มาติ
FC ว่าโอ้
ขอบคุณพี่น้อง FC สังเพียวทุกท่านนะครับเด้อที่นะฮะยัง
ย FC อย่าบอกเรามาด่าหลายว่า
มาเยี่ยมยามทำข่าวเจแขกเซียวผมพี่น้องกับผมนะฮะ
ข้อยสิบอกเจ้ามาด่าเราเด้ว่าซั่น
นะครับเบิ่งแง่งกันพี่น้องกับผมนะฮะบรรยากาศย่ำคำ
เราบ่มาดอกคันบ่หวานเราบ่กิน
เพราะว่า สิลงไปหาอาจารย์ปองกับตัวเซียวบ่นี่สิบ่ได้มาหาตัวหลายมื้อนี่หัวประมาณอาทิตย์หนึงบ่ได้บ่นี่
โอ้คือสิโดนแท้
ลงอุบล มึงกี่ฮอดกูบ่
บ่
เว้ยมึงตอบไหมเหี่ยวกูบ่
แม่นอยู่ว่าซั่นล่ะคิดฮอดอยู่ตูน
อีหมาไอ้ปากเตียงบ่เป็นหีเหม็นบ่มวนเนาะ
เอ้ามันเหม็นอยู่บ่วะมันเหม็นอยู่บ่
นี่กระดมเหรอเนาะ
โอ้ย
นะฮะ
มีปัญญาดอก
ปาดมาใส่เพชรอีผากนี่บาดนี่
มันสิบ่นั่งห้องไห้บ่ก็สร้างบ่ได้กินน้ำไผเนาะ
อุ้ยกูสิบ่ให้ครับที่พุ่นติ
ไห้ก็สร้างแล้วบ่ได้กินน้ำ
กูเทลงคกมึงอย่าว่าแต่กูเทลงถ้วยมึงอย่าว่าแต่ปากกูโปเด้อปากถ้วยกับโปรุ่นนี่ แต่ถุงมันก็จะเปื่อยอยู่นี่
เอาแบบฮิตๆฮอตๆฟ้าวเนาะ
บ่ กูมักสุรสได้เสียเอาอีกเอาอีกเอาอีกข้าวคั่วนั่นมันยังหอมเอาอีก
เฮาก็คั่วแล้วเมื่อวานนี่เขาคั่วน่ะ
นั่นละเอาอีกอีก มึงจงไว้ทำมาเขาบ่ได้นี่ห้านี่
มันสิอืดมันสิอืด
นี่ละกูมั่งจะได้เสียวแก้วแก้วหมอแก้ว
มันบ่ได้แม่นสูตรน้อยเด้มันสูตรใหญ่เลยเด้นี่
ให้กันพี่น้องกับผมนี่ฮะ นี่นะครับนี่คือผงชูรสนะฮะ แป้งนัว อะไรเสียบหลายเสียว
พอละ
อี กินสิมึงรันใส่อยู่
ใส่ หลายแล้ว
บ่กูเห็นอยู่เอาลงเพื่อนเอาลง โอ้ย เอาอีก พอแก้ว
ใส่ดอกไม้ข่อยบ่โดนหรอก
ซีนแห่งนี้พี่น้องครับผู้ใดมาเนี่ยกินฟรีพี่น้องเด้อถุงละ100ครับผม อันนี้คือน้ำปลาใช่ไหมแก้ว
เย่ มันก็อืด
นี่ละเซี่ยวถูกต้องถูกต้องนะฮะ บรรยากาศพยายามเซี่ยวพี่น้องครับผมนะฮะนี่คือสี่แยกไฟแดงนนเครื่องพี่น้องครับ มาจากพระโคที่ฝั่งขวามือมาจากอุดรที่ฝั่งซ้ายมือเห็นไปเลยเนื้อวัวแท้100%เจ๊แขกตี้ขี้แตกนะครับ นะฮะแล้วเราก็จะลักเอาแนวงมของเมืองนะครับผม
เหนียวงุม
เอื้อนฝาผ้าหรือ ฝาพระหรือฝาซี่ก่อนเนี่ย
ฝาฮี่ ฝาฮี่
เอาบ่ได้ใส่ขวดบีกูตี
บ่ใส่
เอามันมาสิขมสัน
ขม
ขมจากไหนเอา
ขมเอาสะกดขอมอขม
โอ้ย
ขมใส่แล้วอ้าว
ตี เอา ปักแตงนะครับปอกเปลือกคือกูน้ำ
กระเทินให้กระป้อนโลด อ้าว
<laughs> เอาใส่ถุงมาเสีย
บ่ว่าง
นี่แหละ ตับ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 นี่พอเอาเนื้อนี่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 เส้นกี้นี่
ใช่
หัวใจมันนี่นี่ละ
นี่วะ
ช่วยมา
เอากินอยู่เป็นอยู่ที่หัวใจ
โอ้ย
มีหัวใจอยู่สิบ่ โอ้ยนี่แล้วเอามาเนื้อมันพลอยน้ำนี่ล่ะลวก
แก้วพี่น้องแก้วนะครับผม
ก็พลอย
อ่ะอย่าลืมอุดหนุนเจ๊แขกนะพี่น้องเด้อนะฮะ
ขอบคุณค่ะ FC ฝากร้านนี้ได้จ้า
สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุด ฝากร้านเจ๊แขกนะพี่น้องเด้อร้านสาวพรกับผม นะฮะเมื่อได้เซียววันนี้
จ้า
กะคือเก่าหันละเอาเลขบัญชีมาโดด แล้วปีใหม่ควรเลยเซียว
191
191ยังก็หยุดนี่
โอ้เลขบัญชีบ่
แก้วพี่น้องแก้ว หาเบิ่งกล่องนี่หนึ่งสอง แก้วพี่น้องแก้วเอาละไปจ่าพี่น้องกับผมสบายดีเจ้าขอบคุณครับกลับบ้านเรารักเราอยู่นะจ้า เจอกันอุบลราชธานีพี่น้องครับเราจะปองครับ